พวกเขายึดติดกับความชอบธรรมของตัวเอง แต่ละเลยการมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สอง พฤศจิกายน ผู้ที่ถูกเลือก มาระโกบทที่หนึ่งข้อสิบหก ขณะที่พระองค์เสด็จไปตามชายทะเลสาบกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นชาวประมงสองคน คือซีโมนและอันดรูน้องของซีโมน กำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ อ่านเพิ่มเติม มัทธิวบทที่สี่ ข้อสิบสามถึงยี่สิบสอง มาระโกบทที่หนึ่ง ข้อสิบหกถึงยี่สิบ ลูกาบทที่สี่ ข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง และลูกาบทที่สอง ข้อสามสิบหกถึงสี่สิบ
พระเยซูคริสต์ไม่ได้เลือกอัครทูตจากผู้เคร่งศาสนาเลย สาวกทั้งสิบสองคนของพระองค์เป็นเพียงคนธรรมดาสามัญทั่วไป ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์ไม่ทรงรักผู้ที่เคร่งในศาสนา แต่เพราะคนเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วขาดความเชื่อในพระองค์ พวกเขายึดติดกับความชอบธรรมของตัวเอง และการกระทำที่ดูเคร่งศาสนาแต่เพียงภายนอกแต่ละเลยการมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า หนึ่งในความผิดพลาดหลักๆที่ผู้คร่ำเคร่งในศาสนามีคือการเชื่อมั่นในตนเอง พวกเขาหลงคิดว่าพระเจ้าทรงยอมรับเขาและใช้เขา เพราะวิถีชีวิตที่ดูเหมือนบริสุทธิ์และความสามารถพิเศษของเขา อัครทูตเปาโลกล่าวในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดว่า แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าโง่ เพื่อทำให้พวกมีปัญญาอับอาย และได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้พวกที่แข็งแรงอับอาย พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่น และเห็นว่าไม่สำคัญ เพื่อทำลายสิ่งซึ่งโลกเห็นว่าสำคัญ และนี่คือคำอธิบายของการเลือกสาวกทั้งสิบสองของพระเยซู บุคคลที่ตระหนักถึงความไม่สมบูรณ์และความอ่อนแอของตนเอง มักจะพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆสิ่งในชีวิตของเขา นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนา พระองค์แสวงหาคนที่ตระหนักว่าเขาไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลยหากปราศจากพระองค์ เพื่อว่าพระองค์จะกระทำสิ่งต่างๆผ่านชีวิตของเขา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่สิบหกข้อเก้าว่า เพราะว่าพระเนตรของพระยาเวห์สอดส่องอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งหมด เพื่อให้กำลังกับคนเหล่านั้นที่จริงใจต่อพระองค์ ในวันนี้แทนที่จะคำนึงถึงแต่สิ่งที่เป็นภาระของเราในแต่ละวัน ให้เราได้กลับมาตอบสนองต่อฤทธานุภาพของพระเจ้า โดยการให้พระองค์เข้ามาเป็นทุกสิ่งในชีวิตของคุณ พึ่งพาพระองค์ แล้วคุณจะอัศจรรย์ใจถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งความสุขใจที่จะมีมากขึ้นในชีวิตของคุณด้วย
ให้พระองค์เข้ามาเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา พึ่งพาพระองค์แล้ว เราจะอัศจรรย์ใจถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอให้พระองค์เป็นทุกสิ่งในชีวิตของลูก ขอให้ลูกมีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์เสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน